ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนพายุฝนเคลื่อนเข้า 33 จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันเสาร์ที่ 16 เมษายน 33 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนคร บึงกาฬ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง เพชรบูรณ์ ตาก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยด้านตะวันตกของภาคนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ไทยตอนบนมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว บวกกับมวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงเวียดนามตอนบน ลาวตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้แล้ว และแผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในวันนี้ 16 เมษายน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อน 16-18 เมษายน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ เริ่มกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน จะกระทบในระยะต่อไป ขอให้ติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ